สวัสดีครับ พบกับบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บอีกเช่นนึงนะครับวันนี้บ่าวหวานก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดรัตนเมตตารามนะครับ ป้ายวัดบ่ได้เข้าไปถ่ายเบิ่งนะครับป้ายวัดเพิ่นแกะออกนะครับ เดี๋ยวบ่าวหวานจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งรอบๆนะครับเนาะ ครับภาพบรรยากาศ รอบวัดเนาะคือวัดนี้เพิ่น เอิ้นว่าวัดหอยนะครับ เป็นวัดหอยนะครับเพิ่นจะเอา หอยเนาะครับ มาเฮ็ด เป็นรูปปั้นทุกทุกอย่างเลยนะครับเนาะเป็นเครื่องประดับของรูปปั้นนะสังเกตนะครับ จะเป็นเปลือกหอยเชลล์พี่น้อง เปลือกหอยเชลล์ เป็นรูปพระพุทธรูปนะครับ สวยงามหลายพี่น้อง มาช่วงกำลังจะเที่ยงพอดีครับพี่น้อง สวยงามวิจิตรอาการอลังการตาเลยพี่น้อง ครับ อยู่อำเภอกบินบุรีพี่น้อง อำเภอกบินบุรีเดี๋ยวประมาณจะถ่ายรอบนอกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปถ่ายรอบในเบิ่งจะชัดพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ด ที่กั้นไว้นะครับ เฮ็ดที่กั้นไว้ เพิ่นเอิ้นวัดหอยพี่น้อง นะจะเริ่มต้นใหม่นะพี่น้องเนาะได้จะ <coughs> เริ่มต้นใหม่ถ่าย ไปเนาะ แสงก็อาจจะบ่ได้ปานใดพี่น้อง ดูความวิจิตรการอลังการตาพี่น้อง ครับ ใส่เปลือกหอยทั้งนั้นเลยพี่น้องเฮ็ด ร่มรื่นหลายพี่น้องครับ บรรยากาศร่มรื่น นะครับมีต้นสละนำพี่น้อง ต้นสละที่สังเกต บ่าวหวานเห็นหลายต้นอยู่ครับต้นสละต้นนี้มีหน่วยนำเนาะ หน่วยสละ นะ <coughs> บรรยากาศ รอบนอกนะครับ สละนี่ก็มีหน่วยคือกันพี่น้อง ตัวนี้บ่เพิ่นตัดยอดลง ปล่อยมันขึ้นสูงนะเพื่อจะ บ่ได้บังทิวทัศน์ ครับ พระพุทธรูป ที่สถานโดยเปลือกหอยพี่น้องพิจิตรนะครับประการตาจะงามพี่น้องเลย รอบๆฐานนะครับจะเป็นเปลือกหอยเชลล์งั้นเลย ทุกมื้อนี้เพิ่นเอิ้นติดปากกันนะครับเอิ้นติดปากว่าวัดหอยวัดหอยพี่น้อง ครับน้อง บรรยากาศรอบนอกกันลมเรือนเนาะก็มีซุ้มขายของนะพี่น้อง ซุ้มขายของลานจอดรถพี่น้อง ลานจอดรถหลาย ไปเข้าไปด้านใน อีกนิดนึงนะครับ ไก่ผมก็หายแล้ว <laughs> ไก่หายแล้วมากับไก่ตรงนี้ มีสระบัวนะหาพระพุทธรูป พระนอนนะครับ เดี๋ยวไปตามจุดเพิ่นนะครับ ตามจุดที่เพิ่นวางไว้ จะแวะมาชมสระดอกบัวสักหน่อยนะครับ ก็จะมีมัจฉา มีกบนะพี่น้องเต่า สวยงามลมลื่น หาเที่ยวมากครับ อยู่อำเภอกบินทร์บุรีพี่น้อง อยู่อำเภอกบินทร์บุรี304นิคมนี่แหละครับ ต้นสละ ครับผ่านพระพุทธรูปเนาะ ก็จะ ถ่ายอะไรๆพี่น้องเบิ่ง เป็นพระนอน นี่ก็เป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์พอดีพี่น้อง เบิ่งต้นสละพี่น้อง ต้นสละ เพิ่นก็เอามาปลูกไว้หลายดอกก็สวยงามเหมือนกันนะพี่น้องดอกสละ หล่น ต้นสละที่เพิ่นว่า บ่มีสละมีสาระสาระนี่แหละครับนี่ครับ ดอก พระพุทธรูปรอบนอกข้างนอกร่มรื่นพี่น้อง เปิดเปลี่ยนรอบนอกพี่น้องแดดกำลังส่องเลย พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้ขึ้นได้หรือบ่เนาะแต่ก็มีรอยรองเท้าเพิ่นขึ้นไปอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเปลือกหอยกันพี่น้อง เปลือกหอยทั้งนั้นเลย นะพี่น้อง วิจิตรสวยงามอลังการอลังการตาเลยพี่น้อง เป็นเปลือกหอยเชลล์ ที่เพิ่นเอิ้นวัดหอยวัดหอยนะครับ
ไม่ขึ้นไปหรอกไม่ขึ้นไปหรอก ไปข้างในนะ
จะไปถ่ายสวนอีก <coughs> ย้อนแสงนะครับ ครับส่วนหลายจะเป็น เปลือกหอยทั้งนั้นเลยครับ มาเบิ่งด้านในชิดๆเลยพี่น้อง วัดเปลือกหอยสวยงาม อลังการตาเลยด้านในพี่น้อง สวยงามอลังการเนาะ บริเวณรอบนอกนะพี่น้อง ทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวบ่าวหวานจะพาขึ้นไปเทิงๆนะครับ ขออนุญาตตอนนี้จะเป็นหอย <laughs> แป๊บนึงครับพี่น้อง บ่าวหวานกับบ่ฮู้จักว่าเป็นหอยหยังนะครับ สวยงามมากเลยพี่น้อง การประดิษฐ์นี่ครับทาสีบ่ละเอียดเนาะ เป็นหอยจริงๆ ครับ รูปนาคปกพี่น้อง รูปนาคปกนะครับ มาถ่ายสุ่ม หาพระพุทธรูปนะครับ ตอนนี้บ่าวหวานก็อยู่มุมสูงแล้วพี่น้อง อยู่มุมสูงก็จะถ่าย ให้เป็น มุมช่วงล่างนะครับ มุมรอบนอกส่วนล่างสวยงามพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะปล่อยให้เป็นคลิปยาวๆเลยนะครับเพราะสถานที่มัน งดงามเนาะไม่อยากจะเฮ็ดเป็นคลิปสั้นนะ บริเวณรอบนอกที่บ่าวหวานอยู่ส่วนสูงนะครับเนาะ จะมีอุโมงค์ วัดหอยเพิ่นว่า ตัวนี้ก็ยังเป็นส่วนประกอบของเปลือกหอยตัวนี้เป็นหอยแครงครับพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นหลายพี่น้อง ครับ บ่าวหวานก็จะพาลงไปช่วงล่างอีกนะครับ ตอนนี้ไก่หายแล้ว ไก่บ่าวหวานหายมาแล้ว ตั้งแต่ทำคลิปก็หายไปเลยไก่ เดี๋ยวต้องตามหาไก่อีกทีหนึ่ง อากาศร้อนๆ แสงกำลังได้ครับแสงจ้าตอนนี้แสงจ้า บรรยากาศรอบนอกมัน ฟังนี่บ่าวหวานท่านได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอมาถ่ายให้เบิ่งกันหน่อย แสงกำลังได้พี่น้อง วิจิตรอลังการนะพี่น้อง เป็นเปลือกหอยตัวนี้เป็นเปลือกหอยแครงครับ มันจะเป็นเปลือกหอยเชลล์ ครับ สวยงาม ตอนนี้เป็นสุ่มพี่น้อง ไปเดี๋ยวบ่าวหวานจะพาเล่งกลับไป เบิ่งรอบๆอีก หลายๆจุด เนาะ เป็นบริเวณรอบข้างพี่น้อง ด้านในอีกชั้นล่างก็ยังมี สถานที่ สักการะ พี่น้อง มาฟังพี่น้อง วิจิตรอลังการตาพี่น้อง